อิจฉาคนแถวบางขุนเทียนครับที่มีต้มเลือดหมูอร่อยๆแบบนี้กินน่ะพอดีวันนี้ผ่านมาแถวบางขุนเทียนก็เจอร้านนี้ครับเกาเหลาเลือดหมูเฮียต้นชามใหญ่ๆแบบนี้ครับ80 บาทมีทั้งเลือดหมูหมูกรอบหมูสับและเครื่องในต่างๆและที่สำคัญนี่มาแบบชิ้นใหญ่ๆเบิ่มๆหมูกรอบอร่อยสุดๆหมูสับนี่ก็อร่อยเวอร์ตับกับเลือดก็มาชิ้นใหญ่ๆที่สำคัญคือไม่มีความคาวเลยวันนี้กัดขอปรุงน้ำจิ้มเองตามสูตรพี่มาวินนะฮะคือเห็นพี่มาวินชอบใส่น้ำซุปลงไปด้วยทุกคนดูเลือดหมูก้อนใหญ่ๆนุ่มๆก้อนนี้ดิแล้วราดน้ำจิ้มลงไปกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือสุดๆครับยามเช้านี้หมูกรอบหนังกรอบเนื้อนุ่มนี่โอ้โหอร่อยสุดๆเซียงจีอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็กินพอดีปากพอดีคำแต่ทีเด็ดนี่คือบอกเลยครับหมูสับนี่อร่อยมากๆราดน้ำจิ้มเข้าไปจัดไปทางตรงไม่ต้องอ้อมต้มเลือดหมูว่าทำถึงกะเพราเขาก็ทำถึงนะฮะวันนี้สั่งเป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวแล้วกะเพราหมูกรอบมาบอกเลยว่าจัดจ้านทุกเมนูหมูกรอบนี่หนังกรอบกริบเนื้อนุ่มๆน้ำผัดกะเพราซึมเข้าไปในเนื้อหมูลองกินตามกันได้ครับเกาเหลาเฮียต้นบางขุนเทียนอร่อยจริง confirm